สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ ธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะ เอฟ ซี เห็นหน้าปกแล้วนะคะก็สิตกใจแน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่าเบิ่งแค่รูปหน้าปกอาจจะยังบ่อ่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นแนวทางของพ่อเซียนเตี้ยนะคะเซียนเตี้ยบางพลีนะคะ แต่ว่า จะเป็นรัฐบาลไทยนะคะ จะไม่ใช่เลขลาวนะคะพอมื้อนี้เป็นวันอังคารนะคะ เอฟ ซี เบิ่งหน้าปกแล้วก็สิแปลกใจอยู่พอสมควร เอ้ามื้อนี้โมเมนต์วันจันทร์พุธศุกร์นะคะพ่อเซียนเตี้ยคือมีนะคะ คือมีแนวทางพ่อเซียนเตี้ยนะคะ ช่วงนี้นะคะ อ่า เอฟ ซี กะ จะเห็นแนวทางของ อ่าเซียนเลขลาวนะคะเพิ่นก็จะค่อยๆปล่อยออกมานะคะ อยากให้ เอฟ ซี อ่านหน้าปกดีๆนะอ่านคำบรรยายคลิปดีๆนะคะ เพราะว่าทุกๆเซียนที่ปล่อยเลขลาวเพิ่นจะปล่อยแนวทางไทยให้นำนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางของพ่อเซียนเตี้ยวันนี้นะคะฝาก เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนสองแล้วก็บุญนำโชคด้วยนะคะ และก็อย่าลืมนะคะที่สำคัญ เบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้ะ <laughs> สำคัญมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้นะคะพ่อเซียนเตี้ยมีแนวทางดีๆอะไรมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันค่ะ สำหรับแนวทางนะคะรัฐบาลไทยนะคะของพ่อเซียนเตี้ยนะคะเซียนเตี้ยบางพลีนะคะงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกห้านะคะ พ่อเพิ่นให้ สูตรนะคะแยกทั้งบนทั้งล่างมาให้เลยนะคะ เราไปดูในส่วนบนก่อนนะคะ บนนี้พ่อเด่นไปที่สี่กับเก้า เด่นไปที่สี่กับเก้านะคะใครชอบวิ่งชอบรูดก็จัดไปที่สี่กับเก้าเลยนะคะเน้นพิเศษไปที่เก้านะคะเหมือนแบบเก้านี่สิมาเด่นแห้งกว่าสี่นะคะ ให้เลขสามโตมาทั้งหมดสองหางนะคะ ก็มีหกเก้าสี่ ศูนย์เก้าสี่ค่ะ หกเก้าสี่แล้วก็ศูนย์เก้าสี่นะคะในส่วนเลขสามตัวนะคะ มาดูในส่วนเลขสองตัวนะคะชุดบนนะคะให้มาทั้งหมดหกหางนะคะ มีหกสี่ เก้าสี่ หกเก้า ห้าศูนย์ หกศูนย์ ห้าเจ็ดค่ะ หกสี่ เก้าสี่ หกเก้า ห้าศูนย์ หกศูนย์ ห้าเจ็ดนะคะ พ่อเน้นไปที่ เก้าสี่ แล้วก็ หกเก้า นะคะ ในส่วนชุดบนนะคะสำหรับเลขสองตัวเนาะ เก้าสี่ แล้วก็ หกเก้า นะคะ มาดูในส่วน เลขล่างกันบ้างนะคะ เลขล่างนะคะ พ่อให้เด่นวิ่งรูดไปที่ศูนย์กับหนึ่งค่ะ เด่นไปที่ศูนย์กับหนึ่งนะคะสำหรับเลขล่างนี้ตัวเด่นพ่อไม่ได้วงกลมมาให้นะคะกะ น่าจะเด่นพอๆกันนะคะ ทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเนาะ ให้เลขสองโตมาทั้งหมดหกหางคือกันค่ะ มีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ค่ะ หกหางก็คือศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์นะคะ พ่อวงกลมไปที่ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ ชอบส่วนตัวนะคะ เน้นพิเศษนะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดค่ะ อ่า ก็ สิบอกว่า ตัวเลขนี่ถือว่าหน่อยนะคะ เพราะว่าพ่อเพิ่น แบ่งทั้งบนทั้งล่างมาให้เลยนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าไปทั้งบนทั้งล่างนะชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ถ้าแบ่งเบิ่งนี่ก็คือถือว่าหน่อยพอสมควรนะคะ สำหรับชุดบนและก็ชุดล่างนะคะ อ่ะเดี๋ยวหนูจะโชว์ตัวเลขแล้วก็อธิบายไปพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้อ่านให้ฟังชัดๆแล้วนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะเพิ่นอาจจะมองบ่ค่อยเห็นแล้วนะคะ อยากให้ทางเส้นซองและกับบุญนำโชคนะคะ อ่านให้ฟังชัดๆนะคะ นี่คือแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของพ่อเซียนเตี้ยบางพลีนะคะ งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกห้า ค่ะ พ่อเพิ่นก็ให้เลขตารางมานะคะอ่ะคืออ่า ให้ให้สูตรที่พ่อคิดได้นี่ออกมาเลยนะคะให้มาเต็มสูตรเลยนะคะ มีเลขตารางด้วยนะคะ แล้วก็จับคู่จับเลขมาให้ด้วยนะคะ นี่ก็คือชุดบนนะคะ ไปในส่วนชุดบนก่อนแล้วกันเนาะ อ่าชุดบนนะคะ เด่นไปที่สี่กับเก้านะคะ ชุดบนนะคะ เด่นไปที่สี่กับเก้าฟันไปที่เก้านะคะ เน้นพิเศษนะคะ ไปที่เก้านะคะ ให้เลขสามตัวมาทั้งหมดสองหางนะคะ หกเก้าสี่ ศูนย์เก้าสี่ค่ะ หกเก้าสี่กับศูนย์เก้าสี่นะคะ จับคู่เลขสองตัวมาให้นำหกหางนะคะ ในส่วนชุดบนเนาะ มีหกสี่ เก้าสี่ หกเก้า ห้าศูนย์ หกศูนย์ ห้าเจ็ดค่ะ พ่อวงกลมไปที่เก้าสี่แล้วก็หกเก้านะคะมั่นใจเป็นพิเศษเนาะชอบส่วนตัวนะคะเก้าสี่แล้วก็หกเก้านะคะ มาดูในส่วนชุดล่างค่ะนี่เนาะชุดล่างนะคะ สำหรับล่างนะคะพ่อเด่นไปที่ศูนย์กับหนึ่งนะคะ ชุดล่างเด่นไปที่ศูนย์กับหนึ่งนะคะนี่เนาะนี่ชุดล่างนะคะ เด่นพอๆกันนะคะพ่อบไดวงกลมตัวใดตัวหนึ่งมาให้นะคะ ให้เลขสองตัวนี้มาทั้งหมดหกหางนะคะสำหรับชุดล่าง มีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ค่ะ หกหางเท่านี้เลยนะคะ เน้นไปที่นะคะตัวที่พอมากพิเศษนะคะชอบส่วนตัวนะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดนะคะ ในส่วนเลขสองตัวชุดล่างนะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดนะคะ อ่า สำหรับงวดนี้นะคะเลขรัฐบาลไทยเนาะ พ่อเซียนเตี้ยนี่ก็ฝากย้ำมาว่ามั่นใจนะคะมั่นใจมากนะคะมั่นใจว่าจะเข้าแน่นอนนะคะต้องเข้าให้ได้ว่าสั่นเพราะว่าพ่อก็เลยกำชับบุญนำโชคนะคะ ยังไงนะคะก็ฝากให้บุญนำโชคนำเสนอให้พ่อในเด้อนะคะงวดนี้พ่อรู้สึกว่ามั่นใจแห้งนะคะ เข้าแน่นอนว่าสั่นพ่อว่าก็เลย อยากให้บุญนำโชคเอามานำเสนออย่าพลาดนะคะ อันนี้พ่อบอกบุญนำโชค <laughs> พ่อเซียนเตี้ยเพิ่นกำชับบอกบุญนำโชคว่า อ่าจังใดก็ขอเวลาขอให้นำเสนอให้ เอฟ ซี เบิ่งในเด้อเพราะว่ามันสิเข้าแท้ๆละอ่าซั่นบุญนำโชคก็เลยให้ทางเซียนซองนะคะได้มานำเสนอในมื้อนี้เนาะเพราะว่า พ่อเพิ่นสิปล่อยลาจันทร์พุธศุกร์ก็เลยได้เว้นนะคะวันอังคารวันพฤหัสนี่จะเป็นแนวทางไทยก็เลยได้ลงแนวทางของพ่อเซียนเตี้ยในวันอังคารนี้นะคะย้ำอีกทีนึงนะคะคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อเซียนเตี้ยบางพลีนะคะ ฟังกันชัดๆนะคะไทยนะคะอันนี้เลขไทยเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ อ่ะเดี๋ยวขอ โชว์เต็มๆนะคะให้ เอฟ ซี ที่สะดวกแคปหน้าจอนะคะแคปได้เลยนะคะ เมื่อกี้หนูทั้งโชว์ไปแล้วแล้วก็อธิบายให้ฟัง เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อ เอฟ ซี ฟังเพลินเนาะกำลังวิเคราะห์ไปพร้อมๆกับเซียนซองลืมแคปหน้าจอนะคะก็ยกโชว์ให้แคปสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางของพ่อเซียนเตี้ยบางพลีนะคะรัฐบาลไทยงวดสามสิบธันวาคมสองห้าหกห้านะคะ อ่า มาสิแคปกันไปเบิดแล้วละนะคะ ความมั่นใจของพ่อค่ะเกินร้อยพุละนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มักบ่มักจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งดีๆนะคะอ่าบ่ว่าพ่อเซียนเตี้ยเพิ่นสิมั่นใจปานใดนะคะ จังใดตัวเลขเพิ่นก็ให้มาเป็นเพียงแนวทางนะคะบ่ได้มีอีหยังมาการันตีนะคะ ว่าตัวเลขของพ่อเซียนเตี้ยเนี่ยจะมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีใครรู้ได้นะคะ ก็ วิเคราะห์ดีๆ ตัดสินใจดีๆ ก่อนที่จะลงทุนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะสำหรับคลิปแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อเซียนเตี้ยมื้อนี้กะมีเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ ที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ฟังเซียนส่องพูดจนจบคลิปนะคะ โดยที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ คลิปหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของใครนะคะ ฝาก เอฟ ซี ติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ